อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงดิจิทัลที่ GOT ITZ Channel ในคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตแว่นตากันค่ะ แว่นตาแปลภาษาอีกขั้นของเทคโนโลยี AR ที่ช่วยให้การสื่อสารสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อย่างที่ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า จินตนาการเหนือความรู้ หากคนเรามีจินตนาการและมุ่งมั่นในการคิดค้นวิธีทำให้จินตนาการเหล่านั้นเป็นจริง สิ่งที่เคยเป็นเพียงจินตนาการย่อมสามารถเป็นความจริงได้ในไม่ช้า โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันค่ะ ที่ความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแทบจะสามารถเสกให้จินตนาการทุกอย่างให้เป็นความจริงได้ หลายๆ คนน่าจะเคยดูโดราเอมอนนะคะ แมวหุ่นยนต์สีฟ้าที่มีกระเป๋าวิเศษ หยิบของมหัศจรรย์ให้โนบิตะใช้อยู่ตลอดทั้งเรื่อง โดยจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่หลายท่านที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ อาจจะมีความต้องการก็คือวุ้นแปลภาษาค่ะ เพื่อเวลาที่เราไปเจอคนที่พูดต่างภาษาจะได้พูดคุยรู้เรื่อง และด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะทำให้เรื่องน่าอัศจรรย์ อันเนี้ยได้เกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ ด้วยนวัตกรรม AR แปลภาษาที่จะช่วยให้การสื่อสารของผู้คนทั่วโลกไร้ข้อจำกัด สามารถพูดคุยกันได้อย่างเสรีค่ะ การประยุกต์ใช้ Augmented Reality หรือ AR นะคะ กับการแปลภาษาด้วยเทคโนโลยี Augmented Reality หรือ AR ในปัจจุบันผนวกกับแว่นตาไฮเทคของ Google นะคะ จึงได้ประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์สุดล้ำที่ทำให้คนที่มาจากต่างภาษาสามารถพูดคุยกันได้รู้เรื่องอย่างทันทีค่ะ โดยระหว่างการสนทนาแต่ละฝ่ายสามารถใช้ภาษาแม่ของตัวเองนะคะ ทันทีที่พูดออกไปจะมีคำแปลปรากฏขึ้นในเลนส์แว่นตาของคู่สนทนาค่ะ โดยเราสามารถเลือกได้ว่าให้แปลเป็นภาษาอะไรตราบเท่าที่ภาษานั้นเป็นหนึ่งใน 133 ภาษาที่มีอยู่ใน Google Translation ตัว Augmented Reality หรือ AR ในแว่นตาแปลภาษาเนี่ยทำงานอย่างไร หรือ AR ในภาษาไทยว่าความเป็นจริงเสริม เป็นประสบการณ์เชิงโต้ตอบของสภาพแวดล้อมโลกแห่งความเป็นจริง โดยวัตถุที่อาศัยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง จะมีการปรับแต่งตามสิ่งที่ระบบได้ออกแบบไว้ ซึ่งวัตถุที่ว่านะคะ สามารถเป็นได้ทั้งรูปภาพ เป็นได้ทั้งเสียง สัมผัส หรือกลิ่นเป็นต้นค่ะ ในส่วนของแว่นตาแปลภาษานี้นะคะ จะมีการประยุกต์ใช้ NLP ในส่วนของ Speech to Text หรือก็คือการแปลเสียงให้เป็นคำ เมื่อแปลงเป็นคำเสร็จแล้ว จึงใช้ระบบของ Google Translate แปลออกมาเป็นภาษาอื่นที่ต้องการอีกทีหนึ่ง และนำข้อความที่แปลมานั้นค่ะ แสดงผลลงบนจอแว่นตาแบบ Real Time อาจจะสรุปได้ว่าแว่นแปลภาษานี้นะคะ เป็นการประยุกต์ใช้ทั้งตัว AR NLP และระบบการแปลภาษาเข้าด้วยกันค่ะนำไปสู่โลกที่ไร้ขีดจำกัดด้านภาษา และคาดว่าในอนาคตจะยิ่งมีการพัฒนาแว่นแปลภาษานี้ให้มีประสิทธิภาพ และใช้งานได้ง่าย แพร่หลายมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ให้ง่ายดายยิ่งขึ้น เหมือนมีโดราเอมอนเป็นผู้ช่วยอยู่เสมอก็เป็นได้ค่ะ โดยตรงนี้นะคะสามารถดูการทดลองใช้งานของแว่นแปลภาษาได้ที่ลิงก์ใน YouTube นะคะ ซึ่งลิงก์ตัวนี้สามารถกดได้ในตัวแคปชั่นหรือไปมากดอยู่ใน ตัวโพสต์ของเราที่ Facebook ได้ค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ